ปัจจุบันเนี่ยวุฒิสภาเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ และก็การรวมตัวของความไม่ชอบธรรมทุกๆอย่างเลยของระบอบการเมืองไทยปัจจุบัน เนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถือว่ามีความถดถอย ในเรื่องของมาตรฐานประชาธิปไตยมากพอสมควรเมื่อเปรียบเทียบกับฉบับก่อนๆไม่ว่าจะ 40 หรือ 50 นะครับผมว่าภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือการที่มีสว 250 คนเนี่ยเข้ามาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ถ้าถามว่าส่วนไหนเป็นปัญหาที่สุดของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ผมว่ามันคือเรื่องของวุฒิสภานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญโดยที่ไม่แตะวุฒิสภาเนี่ยผมถือว่าไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ยั่งยืนแล้วก็ปรับโครงสร้างอย่างแท้จริง วุฒิสภามีปัญหาอะไรเนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยวุฒิสภา เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ และก็การรวมตัวของความไม่ชอบธรรมทุกๆอย่างเลยของระบอบการเมืองไทยปัจจุบัน 5 สัญลักษณ์ของปัญหาการเมืองไทยปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการขัดหลักประชาธิปไตยที่เข้ามาร่วมเลือกนายกเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญ หรือว่าให้พื้นที่กับฝ่ายความมั่นคง อย่างทหารหรือตำรวจเยอะเกินกว่าสาขาวิชาชีพอื่น เข้าไปล็อกทั้งระบบผ่านการมีสิทธิยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าการอนุมัติรายชื่อผู้ดำรงตำแหน่ง องค์กรอิสระ แล้วก็เรื่องของการ ไม่ถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารเหมือนที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริงได้ถ้าไม่แตะเรื่องวุฒิสภา ทางเลือกที่1เนี่ยคือไปในโมเดลเหมือนสหราชอาณาจักรก็คือว่าจะมีสวแต่งตั้งใช่ไหมไม่เป็นไรแต่ว่าลดอำนาจนะครับตัดออกไปอำนาจเลือกนายกตัดออกไปอำนาจแต่งตั้งองค์กรอิสระตัดหลายๆอำนาจให้อำนาจเนี่ย ลดมาน้อยถึงขั้นที่ว่าการที่สมาชิกไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งเนี่ยไม่เป็นไรทางเลือกที่2คือไปแบบสหรัฐก็คือบอกว่าโอเคอำนาจเยอะไม่เป็นไรแต่ต้องมาจากการเลือกตั้งนะซึ่งอันนี้ก็จะอาจจะกลับไปคล้ายๆกับโมเดลตอนรัฐธรรมนูญฉบับ 40 ที่มีสวเลือกตั้งนะครับ แต่ความจริงทางเลือกที่3เนี่ยซึ่งผมมองว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยถูกถกเถียงเท่าไหร่ในสังคมไทยที่ผ่านมานะครับแต่เป็นทางเลือกที่กระแสทั่วโลกเนี่ยกำลังเอียงไปทางนี้มากขึ้นเนี่ยคือการที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสภาเลยนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าระบบสภาเดี่ยวก็คือว่าแทนที่จะมีสภาคู่คือทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาเนี่ยคือเหลือแค่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวนะครับ เหตุผลที่1มันคือเรื่องของงบประมาณนะครับคือถ้าเราบวกตัวเลขค่าใช้จ่ายที่เราต้องเสียไปในการมีวุฒิสภาปัจจุบันเนี่ยบวกเงินเดือนของสมาชิกวุฒิสภาเงินเดือนของคณะทำงานค่าดำเนินการหรือว่าแม้กระทั่งค่าสรรหาสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมันตกอยู่อย่างน้อยนะครับอย่างน้อยประมาณ 1,000 ล้านบาทต่อปีอันนี้ไม่นับพวกค่าน้ำค่าไฟค่าอาคารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาถามว่ามันคุ้มค่าไหมอย่างที่2เนี่ยคือเรื่องของต้นทุนในเรื่องของแรงและความพยายามที่จะหาสมดุลระหว่างอำนาจและที่มา หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาพยายามจะหาสมดุลนี้มานานมาก แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ อย่างนิวซีแลนด์เนี่ยพยายามจะไปโมเดลแบบอังกฤษก็คือสวแต่งตั้ง แต่ทำไปทำมาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถหากระบวนการแต่งตั้งที่ได้คนที่เป็นกลางจริงเข้ามาได้ เขาก็เลยยกเลิกวุฒิสภาไปปี 1951 ปัจจุบันเนี่ยด้วยการเข้าถึงข้อมูลที่มันกว้างขวางขึ้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะออกแบบการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลเนี่ยที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ถ้าเราให้อำนาจตรงนี้ตกอยู่ในมือของประชาชนในภาพรวม ถ้าเราสามารถติดอาวุธประชาชนให้เขาเข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดได้มากขึ้น เข้าถึงข้อมูลที่ละเอียดอ่อนได้มากขึ้น ถ้าเราสามารถออกกฎหมายที่คุ้มครอง คนที่กล้าชี้เบาะแส หรือว่ากล้าเปิดโปงปฏิบัติที่ไม่ชอบธรรมของภาครัฐเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยย้อนไปเรื่องคดีนาฬิกาเรื่องคดีเสือดำเนี่ยจะเห็นว่ามันถูกเปิดโปงโดยประชาชนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นโมเดลการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจฝ่ายบริหารที่มีประสิทธิภาพมากกว่าก็ได้ ที่ติดอาวุธประชาชน 60 ล้านคนมากกว่าไปพึ่งผู้เชี่ยวชาญ 200 คน